สวัสดีค่ะ วันนี้พามาตลาดที่ไกลบ้านหน่อยนะคะ จะต้องเดินทางใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ อยู่ในตัวเมือง เพื่อจะมาตามหาน้ำแข็งไสอินเดียค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า Ice Gola มันก็จะมีขวดน้ำหวานนะคะ ประมาณอารมณ์ประมาณ Hell's Blue Boy บ้านเรา แต่ว่ารสชาติคนละเรื่องเลยนะคะ ไม่เหมือนกันเลย เขาจะเป็นน้ำอะไรต่อมีอะไร มีมาซาล่า มีอะไรมั่งเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าโดยปกติแล้วเราจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยกินค่ะ ไม่กินเลย แต่วันนี้เราจะลองดูนะคะ สั่งไปสักแก้วหนึ่ง เราจะมีนางแบบลองให้กินนะคะ แล้วก็ดูว่านางแบบเขาลองกินแล้วเขาจะว่ายังไง อันนี้พ่อค้ากำลังล้วงน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งก้อน ออกมาจากลังโฟม อันนี้เป็นเครื่องใส่น้ำแข็งของเขานะคะเอาไม้ไอติมเสียบ กดให้แน่น รสที่สั่งไปน่าจะเป็นโคล่านะคะ ใส่น้ำกุหลาบหน่อยนึง เกลือดำ โอ้แม่เจ้า จะกินได้ไหมอ่ะ อืม แล้วเราก็ใส่กลับคืนแก้วที่เรากดน้ำแข็งไปนะคะ เทน้ำใส่ให้หมด เรียบร้อย มานางแบบรับแก้วไปแล้วนะคะ จ่ายตังค์ด้วย สิบห้า รูปี ก็ประมาณ หกบาท หกเจ็ดบาทนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน
นั่งงี้แล้วหก
เอาละนะ
ระวังเสื้อ
สังเกตหน้านางแบบนะคะ ไม่ต้องบรรยายมากว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย ดูหน้านางแบบเอาเนาะ สรุปว่าทิ้งนะคะ กินไม่